ครับสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอุดรพารวยนะครับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับอุดรพารวยนะครับวันนี้จะพาสมาชิก เอฟ ซี อุดรพารวย ไปชมบรรยากาศนะครับ ของอำเภอน้ำโสมที่ อำเภอน้ำโสมนะครับมีพิธี ที่จะให้สมาชิกได้ชมได้ เห็นประเพณีท้องถิ่นนะครับก็ ขอให้ชมอย่างมีความสุขนะครับ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับอุดรพารวยนะครับเชิญรับชมภาพบรรยากาศได้แล้วครับเรียนเชิญนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายนิพนธ์ครับเจริญพันธ์ เป็นที่ปรึกษาการจัดงานบวงสรวงปู่โสมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีนี้นะครับคณะกรรมการเราได้เสี่ยงทาย ได้วันบวงสรวง วันที่สองที่สามพฤศจิกายนนะครับวันบวงสรวง ก็จะมีการเปลี่ยน กรรมการชุดใหม่มีการเสี่ยงทายโดยให้ ท่านนายอำเภอเป็นประธานในการเสี่ยงทายพ่อปู่ เพื่อที่เลือกกรรมการชุดใหม่ขึ้นมาบริหารศาลปู่โสมต่อไป นะครับสำหรับงานวันที่สองวันที่สามนะครับ ก็มี คณะกรรมการเราได้จัดงานเลี้ยงเป็นร้อยโต๊ะนะครับเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องลูกหลานปู่โสมมารับประทานอาหารและ ประมูลสิ่งของมงคลนะครับสิ่งของมงคลวันนี้นะครับคณะกรรมการของเราได้นิมนต์อัญเชิญเกจิครูบาอาจารย์นะครับได้มา ทำพิธีเทวาภิเษกหรือปลุกเสก สิ่งของมงคลพร้อมรูปเหมือนปู่โสมในวันนี้นะครับ เพื่อที่จะให้พี่น้องของเราได้ประมูลในวันที่สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนที่ดูรายการนี้แล้วนะครับก็อยากจะมาเที่ยวงานบวงสรวงปู่โสมก็ขอเชิญชวนนะครับอำเภอน้ำโสมของเรามีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเช่นวัดป่าภูก้อนนะครับศาลปู่โสมประจำอำเภอน้ำโสมนะครับ ก็ มีงาน เทศกาลทุกปีนะครับปีนี้จัด งานบวงสรวงสองสามงานลอยกระทงต่อเนื่องไปถึงสิบวันสิบคืนนะครับก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวน้ำโสมอำเภอใกล้เคียงนะครับมาร่วม บวงสรวงร่วมกันเข้าพิธีอันศักดิ์สิทธิ์และเที่ยว ชมงาน งานบวงสรวงนะครับ งานเฉลิมฉลองงานบวงสรวงนะครับเชิญชมเชิญมาเที่ยวได้ที่อำเภอน้ำโสมนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบพระคุณมากครับที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับงานวันนี้นะครับผมครับยังไงก็ฝาก ท่านมาติดตามนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ที่ไหลลื่นจากวันที่หนึ่งวันที่สิบนะครับเพราะนั้นแล้ว พี่น้องก็ต้อง เรียนประชาสัมพันธ์ให้เข้าใจให้รับทราบกันนะครับว่าทางคณะกรรมการศาลปู่โสมของเฮานะครับมีความยินดีกับพี่น้องที่มาร่วมงานนำกันนะครับมื้อนี้ก็จะเฝ้าเมื่อนะครับจะเฝ้ากลับเฮาสิได้ร่วมกิจกรรมนำกันอีก หลังจาก งานลอยกระทงแล้ว นะครับก็สิไปไหลเงาไปวันที่สิบ นะครับปกติมีมหรสพมีการออกลานออกร่วง นะครับอยู่ตรงที่ถนนคนเดิน ในส่วนของพี่น้องที่ขายของถนนคนเดินอีกฝั่งหนึ่งนี่เขาจะบ่ได้เก็บ ครับผู้ประมูลเขาคุยกับผู้ประมูลงานแล้วว่าบ่ได้เก็บค่าใช้จ่ายจากพี่น้องที่มาขายถนนคนเดินนะครับแล้วผมก็ได้ประสานกับทางเทศบาลตำบลนางัวโดยท่านนายกบอกว่า หลังจากที่เขาส่งมอบ สระน้ำสีมงคลทางถนนคนเดินนี่ครับ หลังจากที่ส่งมอบกันแล้ว ถนนคนเดินต่อไปเขาสิปิด ปิดเป็นถนนคนเดินที่เลยห้ามรถเข้า นะครับบ่ให้รถเข้ามาแลนในถนนคนเดินแล้วก็จะให้พี่น้องขาย ของสองฝั่งนะครับเพราะนั้นแล้วก็อยากให้พี่น้องเข้าใจ พี่น้อง ชาวเทศบาลตำบลนางัวพี่น้องชาวอำเภอหนองสมเข้าเข้าใจนะครับทางเทศบาล ตำบลนางัวทางเจ้าหน้าที่ บ้านเมืองทางกับผมซึ่งเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวอำเภอหนองสมก็บ่ได้นิ่งนอนใจนะครับได้ประสานงานกันตลอดว่าเหตุจังได อำเภอหนองสมของเฮา สิมี ความเจริญก้าวหน้าสิเป็นแหล่งยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้องนะครับได้ทราบข่าวมาว่างบประมาณปีหกเจ็ดทางเทศบาลนางัวได้รับงบอุดหนุน จะมาเฮ็ดสกายวอล์กอยู่หน้า เนี่ยครับตรงหน้าลานแสงจันทร์เนี่ยยื่นออกมานะครับได้งบประมาณมาแล้วนะครับกสิล่อดำเนินการประมาณปีหกเจ็ดนะครับผมได้ประสานกับทางนายก ประเกณฑ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกอีกอันหนึ่งที่อำเภอน้ำโสมของเฮาสิมี สกายวอล์กมี แหล่ง ท่องเที่ยวหม่องเช็คอินนะครับซึ่งมันก็ตรงกันกับ หน้าศาลปู่โสมของเฮานะครับพี่น้องที่มาก็สิได้ ร่วม เที่ยวกันอย่างสนุกสนานและก็ ขอบสระน้ำสีมงคลนี่ก็สิจบปัญหาไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวทางผู้รับเหมาเพิ่นก็สิส่งมอบกัน แล้วก็
ท่านประธาน
งานลอยกระทงคาดว่าปีนี้เฮาก็สิมีงานลอยกระทง
เห็นหนำสำราญแล้วครับ ไอ้เพิ่นสวดรถ
คือกันนะครับทางอำเภอน้ำโสมของเฮา
รุ่นเก้าสวดมาก็แล้ว
ผมก็ได้
เมื่อคืนพุ่นอ่ะรุ่นเก้าน่ะ
เรียนกับท่านนายอำเภอไว้ว่าปีนี้ขอจัดงานนะครับ
รูปเหมือน
เพิ่นสิว่าจังใดก็แล้วแต่แต่ของเฮาก็คือปีนี้นะครับเฮาขอจัดงานแต่ว่าเฮาก็ได้เตรียมการไว้แล้วนะครับ
รุ่นที่เก้า
ก็ได้ฝาก ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบได้เข้าใจกันตามนี้นะครับสิ่งใดที่มันที่ดีในอำเภอน้ำโสมของเฮาเฮาก็พยายาม หางบประมาณมาพัฒนา หา จิตศรัทธาผู้มีศรัทธานะครับมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ขออนุญาตนำเรียนกับพี่น้องให้เข้าใจกันตามนี้ ได้รับทราบข่าวว่าพี่น้องที่ขายของ ที่ขายของตัดถนนคนเดินในย่านผู้รับเหมาเก็บเงิน แต่ว่าเขาบ่ได้เก็บเขากันพื้นที่ไว้ให้อยู่นะครับในส่วนของผู้รับเหมาก็อีกส่วนหนึ่งอีกโซนหนึ่งนะครับเพราะนั้นแล้ว ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้ รับทราบกัน นะครับถึงความเป็นไปเป็นมาถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานเดือนนี้ นะครับ ก็ ขอบคุณทางโรงทานนะครับผู้มีจิตศรัทธาครับเอาบุญน้ำกัน อำเภอน้ำโสมเข้าไปได้แรงน้ำใจนะครับ ทางครูบาอาจารย์เพิ่นก็ เบิ่งอยู่นะครับเพิ่นก็แนะนำเพิ่นก็ให้ที่เป็นที่ปรึกษาให้เฮานะครับหลายๆภาคส่วนเพราะนั่นนะครับพี่น้องก็ อย่าลืมครับหลังจากรับประทานอาหารแล้วก็ร่วมพิธีนำกันพิธีปลุกเสกซึ่งโดนๆเฮาเฮ็ดเทื่อนึงแล้วก็พิธีทำบุญตักบาตรของ อยู่ศาลปู่โสมนี่นะครับว่าได้เฮ็ดมาโดนปีแล้ว นะครับกรรมการรุ่นสิบเก้านี่ก็เลยตกลงกัน นะครับตกลงกันว่านิมนต์พระคุณเจ้ามาสันจังหันอยู่นี่แล้วก็มาทำพิธีอยู่นี่เพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็เฮาก็จะทำการเปิดนะครับจัดบุญจัดงาน เปิดอำเภอน้ำโสมของเฮานะครับ ช่วงนี้ก็ ให้พี่น้อง กินข้าวกินน้ำแล้วนะครับ ผู้ใดมีภารกิจก็เฮ็ดไปผู้ใดบ่มีก็อยู่นำกันสักก่อนนะครับผู้นำ ชุมชนนะครับบ่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกหรือว่าจะเป็นทั้งพ่อค้าค้าบดีเพิ่นก็อยู่นี่ หมดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนเด้อสำหรับโรงทานที่เห็นแล้วก็ ยามมีกิจกรรมยามเพิ่น ปลุกเสกก็อย่าลืมนะครับเชิญชวนมารวมน้ำกันนะครับมาเอาบุญน้ำกัน นะครับ ขออนุญาตนำเรียนพี่น้อง เพียงเท่านี้สักก่อนนะครับส่วน อีกจักหน่อยหนึ่งนะครับทาง เฮากินข้าวแล้วก็จักหน่อยก็สิมี พิธีการต่อไปเนาะมื้อนี้คาดว่าสิฮอดประมาณ เที่ยงบุละนะครับ ค่อยสิแล้วพิธี นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลของเฮาก็อย่าฝ่าเมื่อเด้อนะครับขอบคุณได้หลายครับผม
รบกวนน้องๆหนูกู้ภัยนะครับ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ด้านหน้า นิดนึงนะครับจะจัดสถานที่ เตรียมพิธีการนะครับ น้องๆหน่วยกู้ภัยนะครับ ขอแรงสักหน่อยนะครับ จัดสถานที่ด้านหน้านิดนึง ฝ่ายแม่ครัวก็ช่วยเก็บชามนะครับ
ปลุกเสกนะครับ อย่าเฝ้าเมื่อครับร่วมพิธีน้ำกันนะครับ พิธีปลุกเสก อ่าก็คือเฮาเฮ็ด องค์จำลองรูป
มาแต่มาแต่แสครับเนี่ย
รูปเหมือนนะครับของปู่โสมแล้วก็ของมงคล วัตถุมงคลนะครับที่เอามาเข้าในพิธีเบิด เพื่อที่เอาไปประมูลในวันงานวันที่สองวันที่สามเดือนพฤศจิกายนนะครับ
เปิดเปิดแมสรถครับ เปิดแมส
เพราะนั้นแล้วพี่น้องที่กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับอีกจักหน่อยหนึ่ง ก็ขอเชิญร่วมทำพิธีน้ำกัน ทาง พระอาจารย์เพิ่นบอกว่าให้นั่งตรงได้สาย
จังเข้าไปเบิ้งไง
สิญจน์ที่อยู่ทั้งหัวนั่นเด้อ
จังจังเข้าไปเบิ้งใน
นะครับ
YouTube นะครับเด้อ
พิธีปลุกเสกนะครับซึ่ง
อุดรพารวย ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook
แต่ก่อนเฮานำวัตถุมงคลไปปลุกเสกอยู่ที่วัด
ครับผม
ปีนี้ทางคณะกรรมการศาลปู่โสมรุ่นสิบเก้า
ผมเดี๋ยวผมจะไปเอาไปเอาลงใน YouTube
ก็ได้ปรึกษาหารือกันว่า เฮามาเฮ็ดอยู่ศาล ปู่โสมนี่แหละเพื่อที่เป็นสิริมงคลและก็ได้ให้พี่น้องได้มาสักการะบูชา
เอาเชิญเลยครับ เชิญเขานั่ง
นะครับได้ฮู้กันว่าเฮาเฮ็ดอีหลีนะครับ ผู้ใดที่สั่งจองช่วงนี้ก็เปิดให้สั่งจองอยู่ องค์ละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ก็ หลังจากทางพระพุทธเจ้าเพิ่นสัน
ครับผม
จังหันแล้วนะศาลหลักเมืองปู่โสมเฮาเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของ พี่น้องชาวอำเภอน้ำโสมของไทเฮานะครับ หลังจากห่างหายกันไปประมาณสามปี ปีนี้เฮาก็สิจัดงานบวงสรวง วันที่สองที่สามซึ่งเฮาได้จำนวนเงินสามแสนบาทนะครับเงินสามแสนบาทนี่เอาเข้าปู่โสมเบิด นะครับแต่ว่าเฮาก็มา มีค่าใช้จ่ายในการจัดงานก็คือ จ้างมังกรสิงโต
สังกัปปะสิทธิอรหังเอกยังคามิขออัญเชิญท้าวเวสสุวรรณ สิทโธมีฤทธิ์เป็นนายใหญ่กว่าฝูงผีทั้งหลายฝูงผีตุลีปีศาจก็ย่อมกลัวอำนาจตาบะบารมี มีทุกตัวตนขออัญเชิญท้าวเวสสุวรรณลงมาช่วยทำการมงคลเสด็จมาทำน้ำมนต์ประสิทธิ สัพเพเทวาปิศาเทวาเยติปิโสภะคะวาธัมมิอานาจาชมพูทีเปกาลีเก มนุสานังปะโอยักขาปีศาจโจรังปาลายันตินาวะวาอาสังวิโสโลปุสาโภภะขออัญเชิญเทวดาเก้าพระองค์อันได้เฝ้าอยู่ในจตุทิสาสิงสถิตอยู่ในห้วงเหวผา ป่าไม้ดงดงในกองอากาสมุทรสาครมหานาทีที่เทพารักษ์เที่ยวบนกาจรอยู่ ต้นไม้ใหญ่ขออัญเชิญท่านมาช่วยดับทุกข์โศกโรคภัยระคายเคืองแค้นขออย่าให้มีทุกข์ภัย มีแต่ชัยมงคลเชิญลงมาทำน้ำมนต์ประสิทธิ จายเตปัญจพรหมาสหัสตติขออัญเชิญพระมหาพรหมทั้งห้าพระ จงเสด็จลงมาช่วยชี้ช่องทางทั้งสิบหกห้องช่อง ฟ้าโสราลัยท่านได้ยินเสียงข้าพเจ้าร้องอัญเชิญก็อยู่ก็มีได้ลงมาทำ มงคลเสด็จมาทำน้ำมนต์ประสิทธิวิชายเตโพธังประสิทธิจงด้วยธรรมังประสิทธิจงด้วยสังฆังประสิทธิจงด้วยทเวราชาพุทโธขอเชิญพระมหากษัตริย์ทั้งสองพระองค์อันครองราช สมบัติเป็นจักรพรรตาธิราชเรืองยศเมื่อถวายพระโอสถแก่พระพุทธเจ้าสัมมาสัมพุทโธอะระหังสุคโตภะคะวาพระองค์ทรง พระโอษฐ์พระศาสนาพระมหากษัตริย์สองอันครองราชสมบัติคุณพระมหากษัตริย์สิบสองนี้ได้มัวมองขออัญเชิญ ทั้งสองลงมาทำการมงคลเสด็จมาน้ำมนต์ช่วยดับทุกข์โศกโรคภัยระคายเคืองแค้นขออย่าให้มีทุกข์มีภัย ขอให้มีชัย มงคลประสิทธิวิชายเตอัตถะอะระหันตาเสโภเสวาเสตาอาเสขออาราธนาพระอรหันต์เจ้าทั้งแปดพระองค์เสด็จลงอุทิศพระ ถูกโลก ที่พระสิทธัตถะพระโมคคัลลาภาสารีบุตร
ครับนี่ก็คือภาพบรรยากาศพิธีบวงสรวงแล้วก็พุทธาภิเษกนะครับ ที่อำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับอุดรพารวยนะครับ พบกันตอนต่อไปครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ